สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ โอ้โห เพื่อนๆคะวันหยุดนะ ช่วงนี้ที่ยุโรปก็จะเป็นช่วงเทศกาลอีสเตอร์นะคะ ก็หยุดมาตั้งแต่วันพฤหัสค่ะยาวไปเรื่อยๆ จนถึงวันจันทร์นะคะ แล้วก็เริ่มเข้าออฟฟิศไปทำงานวันอังคารกันค่ะ ก็ได้มีโอกาสนะคะ มีเวลามากยิ่งขึ้น มีซีรีส์จีน costume โบราณเรื่องหนึ่งค่ะ ต้องรีบมาบอกเพื่อนๆเลยนะคะ ไปดูสนุกมากค่ะ ครองดวงใจจักรพรรดินีนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็แพลตฟอร์มเจ้าภาพคือ Tencent Video ในประเทศจีนค่ะ เพื่อนๆไปดูกันได้นะคะ ตอนนี้ on air แล้วที่ วี ที วี Thailand นะคะ ดูซับไทยสบายๆได้เลยค่ะ เรื่องนี้ดารานะคะ นอกจากจะหน้าตาดีแล้วเนี่ย บทละครฉลาดมากเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอดหวานจะเล่าในนวนิยายต้นฉบับให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราเจอในละครมันคืออะไรในตอนเริ่มต้นคือแบบโอ้โหสุดๆค่ะ ตอนนี้ปมเรื่องเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วจริงๆแล้วมีหลายๆอย่างที่แบบเพื่อนๆจะว้าวอะถ้าถ้าแบบเออมันไปคลายปมในช่วงหลังนะคะ ถือว่าเรียบเรียงได้ดีมากเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนด้วยกันค่ะ นำแสดงโดยคุณหลี่เกอหยางนะคะ ซึ่งเป็นนักแสดงหนุ่มหล่อมากๆเลย เขาหล่อเหมือนกับดาราหลายๆคนที่ที่หล่ออยู่แล้วในตอนนี้บอกตรงรวมกันมานะคะ ขมวดเป็นหลี่เกอหยางค่ะ บอกได้เลยหล่อมาก แล้วก็เรื่องนี้เขียนคิ้วได้ <laughs> เขียนคิ้วได้เลิศมากเลยนะคะ แล้วก็สำหรับนางเอกนะคะ ก็คือคุณหวงฮาวเย่นั่นเองค่ะสำหรับตัวละครนะคะ ที่หลี่เกอหยางเล่นเป็นก็คือแซ่บเผยค่ะ เผยเซินจือนะคะ ส่วนนางเอกนั้นในเรื่องชื่อว่าหนิงจินอี้นั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็จะ on air ไปเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะคะ เมษายนปี สองพันยี่สิบห้า ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่สองค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราก็ดูกันไปยาวๆนะสำหรับเวลานะคะ มันก็คือตอนละ สิบแปด นาทีนะคะ เพื่อนๆถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะคะ ไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปค่ะ สิบแปด นาทีเพื่อนๆดูได้เพลินๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ในส่วนของละครเนาะเอาแบบบีฟแบบไฮไลท์ก่อนเลยนะคะ เรื่องครองดวงใจจักรพรรดินีเนี่ยค่ะ เป็นแนวของโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์นะคะ มีทั้งความหวานความซึ้งความเข้มข้น แล้วก็เรียกได้ว่ารวมขมวดปมอยู่ในเรื่องนี้เลยนะคะ ในนวนิยายต้นฉบับสนุกมากเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเผยเซินจือนั้นเปิดตัวมาเป็นขันทีใช่ไหมคะ พระเอกของพวกเราเป็นขันทีแต่ว่าเป็นขันทีปลอมแน่นอนแล้วก็ในละครนั้นจะทำให้เราดูเหมือนว่าพระเอกนั้นสนับสนุนแบบองค์ชายห้าใช่ไหม แล้วก็ตอนแรกเข้าใจว่าองค์ชายห้าเป็นผู้ชาย แต่จริงๆแล้วองค์ชายห้าเป็นผู้หญิงคือเป็นนางเอกนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นความแบบเออมหัศจรรย์น่ะของบทละครเพื่อนๆคะจริงๆแล้วไอ้ตัวละครเรื่องนี้นะคะครองดวงใจจักรพรรดินีเนี่ยมีนวนิยายต้นฉบับนะเออมันชื่อว่า Power and Favor นะคะนั่นก็คืออำนาจและความโปรดปรานค่ะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพระเอกของพวกเรานั่นแหละเขาอ่ะเป็นองค์ชายที่แท้จริงนะคะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะนั่งในบัลลังก์อยู่แล้วค่ะแต่ว่านะคะเขานั้นกลายมาเป็นข้าราชการขุนนางขั้นสูงที่มีอำนาจสูงที่สุดนะคะในราชสำนักแห่งนี้ค่ะแล้วนางเอกเนี่ยนะคะบอกได้เลยเป็นคนที่พระเอกเลือกมาเพื่อจับฝึกให้เป็นจักรพรรดินีเอามาปกครองใต้หล้านี้ค่ะเออมันมีความน่ารักมันมีความแบบเขา twist นะคะ twist รายละเอียดในนวนิยายต้นฉบับออกมาเป็นเนื้อเรื่องที่ให้ความสนใจแบบคือคนที่อ่านนิยายแล้วอ่ะก็ต้องมาดูเรื่องนี้ด้วยเพราะว่ามันเอ๊ะจะมันจะไปทางไหนแล้วมันจะลงยังไงนะคะทีนี้เรามาดูในนวนิยายต้นฉบับแอดหวานเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะเอ่อให้ฟังเป็นแบบช่วงของไฮไลท์แล้วกันค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะบอกได้เลยตอนที่ตั้งเป็นโปรเจกต์เนี่ยก็คือชาวจีนเองเขาก็มีความรู้สึกว่ารอคอยนะเพราะว่าหลังจากที่ดูรายชื่อนักแสดงเนาะก็เห็นแบบพระเอกนะพระเอกนางเอกนะคะแล้วก็คนแสดงท่านอื่นๆก็หน้าตาดีมากนะคะแล้วก็ตัวของนวนิยายต้นฉบับก็น่าติดตามมากๆเลยนะคะคือมันมีทุกมันมีทุกฮุกเลยที่จะแบบตีตลาดนะคะของซีรีส์ได้คนชอบดูค่ะเรื่องนี้นะคะเรื่องถ้าเพื่อนๆอยากอ่านนวนิยายต้นฉบับที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะค้นหาคำว่า power and favor ค่ะคือคนจีนเวลาที่เขาแปลนิยายจากจีนเป็นอังกฤษเขาก็จะใช้ภาษาง่ายๆของเขาเนาะเรื่องนี้ก็เลยเป็น power and favor นะคะทีนี้นิยายเรื่องนี้นะคะมันเป็นการผสมผสานกันระหว่างการต่อสู้ในราชสำนักแบบเข้มข้นเลยค่ะแล้วก็ความรักอันบริสุทธิ์นะคะจริงๆแล้วเนี่ยนางเอกในนวนิยายต้นฉบับก็เกิดในครอบครัวที่โคตรจะยากจนเลยค่ะแต่ว่าด้วยความฉลาดแล้วก็ความกล้าหาญของนางนะคะต่อมาค่ะนางเอกของพวกเราก็ก้าวเข้าสู่ฮาเลมนะคะนั่นก็คือวังหลังนั่นเองซึ่งก็เป็นแหล่งรวมนะคะของคนจำนวนมากเลยค่ะเสือสิงห์กระทิงแรดแล้วก็เหล่าบรรดาของอำนาจที่ support เหล่าบรรดาของนางสนมหรืออะไรเงี้ยคนอื่นๆอยู่นะคะส่วนพระเอกของพวกเรานั้นเป็นโอ้โหค่ะองค์ชายนะคะผู้ทรงพลังทรงอำนาจสุดๆเลยแล้วก็การปรากฏตัวของเขาขึ้นมาเนี่ยทำให้ชะตากรรมของนางเอกของเราเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงค่ะความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นน่าประทับใจมากนะคะแต่ว่าก็อย่าลืมว่ามันมีความลึกลับซับซ้อนอีกมากมายซ่อนอยู่เบื้องหลังนะคะของ ของชาติกำเนิดของพระเอกแล้วก็เออทำไมพระเอกจะต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะไม่ไม่ขึ้นครองบัลลังก์โดยตรง นะคะจะทำไมถึงต้องมาฝึกนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีเรื่องราวที่แบบต้องต้องรู้ให้ได้มันเป็นปมของเรื่องนะคะทีนี้เดี๋ยวต่อมาเนี่ยคือในนวนิยายต้นฉบับพอเนื้อเรื่องมันพัฒนาต่อไปนะคะเราก็จะพบว่าตัวละครแต่ละตัวซึ่งเป็นตัวเด่นๆนั้นมีปัญหาเป็นของตัวเองแล้วก็มีทางเลือกที่แตกต่างกันที่ต้องเผชิญค่ะยิ่งนางเอกแล้วนะคะโอ้โหเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วคือเป็นทุกอย่างให้พระเอกด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือโดนใช้เป็นทั้งหมากทั้งเบี้ยแล้วก็ต้องมาเป็น ตัวละครนะที่จะต้องรับมือกับการโจมตีทั้งทางตรงนะคะแล้วก็ทางเปิดเผยหรือว่าทางลับอะไรเงี้ยนางเอกของพวกเราโดนหนึบๆเลยนะคะแต่ว่าก็มีพระเอกคอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนางเอกก็ต้องไปต่อสู้กับพวกเหล่าบรรดาสนมผู้หญิงคนอื่นๆนั่นเองค่ะแล้วก็ตัวของนางเอกเองนะคะก็ต้องเฝ้าระวังกองกำลังที่มีอำนาจแล้วก็ร้ายกาจซ่อนตัวอยู่ในความมืดแน่นอนว่าต้องการจะฆ่านางให้ตายนะคะซึ่งความตึงเครียดแบบนี้โอ้โหก็ทำให้ทำให้ตอนอ่านนิยายก็มีความแบบดีอะคือมันตื่นเต้นนะคะแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยคือพระเอกแม่โคตรโรแมนติกเลยเพื่อนๆค่ะพระเอกโคตรจะเย็นชาแต่ว่าก็ปกป้องนางเอกอยู่คนเดียว <laughs> คือคือเย็นชากับคนทั้งโลกโหดเหี้ยมโคตรๆแต่ก็โคตรจะดีนะก็รักนางเอกโคตรๆเลยนะคะทีนี้พอมาเห็นในเวอร์ชั่นของละครเป็นแบบนี้เฮ้ยพระเอกของพวกเรานะคะเปิดตัวมาเป็นขันทีค่ะแล้วก็แบบมีอำนาจมากเลยแล้วส่วนนางเอกนั้นจริงๆแล้วก็คือแบบเข้าใจว่าเป็นองค์ชายห้ากันเนาะที่ดูตอนนี้แล้วทีนี้พระเอกเราก็ตามหงตามหาอะไรเงี้ยซึ่งคือมันเหมือนกับว่าพระเอกก็เอามาฝึกเอานางเอกมาฝึกให้เป็นจักรพรรดินีอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งหวานก็ยังเชื่อว่าไอ้จุดที่มันเป็น twist ในตอนที่คลายปมอะทุกคนก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วพระเอกนี่แหละค่ะเป็นองค์ชายนะคะที่แท้จริงแล้วก็มีสิทธิ์ในการครองบัลลังก์ด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็แน่นอนว่านะคะจักรพรรดินีที่เขาเลือกเอาไว้ตั้งนานแล้วนั่นก็คือนางเอกของพวกเราแน่นอนนะคะในส่วนของนวนิยายต้นฉบับส่วนในส่วนของละครนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าทำมาได้ดีเนาะฉากเฉิกเครื่องแต่งกายนะคะ prop ต่างๆในฉากเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความงดงามแล้วก็วิจิตรเป็นอย่างยิ่งดูแค่หมวกก็พอ <laughs> หมวกนะคะของท่านขันทีผู้ยิ่งใหญ่นะคะพระเอกของพวกเราซึ่งเป็นขันทีปลอมนะเพื่อนๆเน้นอีกทีหนึ่งแล้วก็ทางด้านนางเอกนั้นก็มีไอ้ตัวที่ใส่นะคะตัวใส่ศีรษะนั้นก็ใหญ่เบิ่มเทิมเลยนะคะทุกรายละเอียดนะคะเรียกได้ว่ามีความทุ่มเทของฝ่ายผลิตทีมงานค่ะในการฟื้นฟูรูปแบบทางประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็มีพระราชวังอันงดงามนะคะแล้วก็เครื่องแต่งกายสีอะไรก็ สีก็มีด้วยเนาะให้ความรู้สึกเหมือนแบบนึกถึงท่านฉินซีฮ่องเต้อะเพื่อนๆเพราะว่าแต่งเป็นเหมือนกับชุดดำที่ปักลายมังกรทองนะคะก็ดูว่าสวยงามดีค่ะก็เป็นว่าเรื่องนี้นะคะดูแล้วน่าอลังการมากๆเลยถึงแม้ว่าจะตอนหนึ่งยาวแค่สิบแปดนาทีเท่านั้นนะคะเรียกได้ว่ามีความมีความเชื่อว่ามันมันยิ่งใหญ่เออมันเป็นเรื่องราวของฉากในวังนั่นเองค่ะแล้วทีนี้ก็แน่นอนว่าเรื่องนี้มีด่านเคาะไหมมันก็ต้องมีสิก็มีแต่คนจ้องจะฆ่านางเอกเพื่อนๆค่ะมันก็ต้องมีด่านเคาะอยู่แล้วนะคะส่วนพระเอกของพวกเรานั้นนะคะมีหน้าที่ในการวางแผนแล้วก็ป้องกันนางเอกแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ใช้นางเอกเป็นเบี้ยเป็นอะไรไปด้วยจนกระทั่งแบบหลงรักสุดๆอะหลงรักนางเอกนะคะเรื่องนี้เป็นแนวแบบเออชอบตั้งแต่แรกนะพระเอกก็เห็นนางเอกแล้วก็คือมีความประทับใจแล้วก็ชอบตั้งแต่แรกแต่ว่ามันยังไม่ลึกซึ้งไงในช่วงแรกนะคะต้องอยู่ด้วยกันฝ่าฟันด้วยกันไปก่อนนะอันตรายโคตรๆเลยในราชสำนักนะคะมันถึงจะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นรักกันแบบลึกซึ้งแล้วก็มีความรักที่มั่นคงนะคะเป็นความรักโรแมนติกแบบซาบซึ้งใจนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้แล้วนะคะหวานว่าน่าจะเป็นแบบเออมามืดได้เลยนะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะเพราะว่าดูจากการแบบเริ่มต้นของเรื่องนะคะแล้วก็ดูจากการที่แบบผู้ที่เขียนบทละครเขามีกลิ่นมากเลยนะเออชื่นชมว่ะ <laughs> ชื่นชมนะคะเขียนได้อย่างอย่างใช้ภูมิปัญญานะคะแล้วก็รู้ด้วยว่าตลาดต้องการอะไรนะคะเพราะฉะนั้นหวานคิดว่าละครแนวนี้เพื่อนๆก็น่าจะชอบเช่นเดียวกันเพราะว่าในจุดที่เขามีการพัฒนามานะคะก็มีอะไรที่ดึงดูดพวกเราแล้วก็มีปมหลายปมให้พวกเรารู้สึกต้องติดตามไปนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะจบดี happy นะคะเพื่อนๆเรื่องนี้คือขึ้นครองราชย์ทั้งคู่นะคะคือพระเอกกับนางเอกก็เป็นจักรพรรดิแล้วก็จักรพรรดินีนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในบทละครนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะอย่าลืมดูนะเพื่อนๆเรื่องนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับครองดวงใจจักรพรรดินีค่ะแล้วก็หลี่เกอหยางนะคะหล่อมากเลยค่ะเรื่องนี้ <laughs> สำหรับน้องนางเอกก็น่ารักนะคะหวงฮาวเย่ค่ะก็อย่าลืมสนับสนุนผลงานของพวกเขาด้วยนะคะหวานลาไปก่อนสำหรับ episode นี้ค่ะใครได้ดูเรื่องนี้แล้วบ้างเอ่ยนะคะคิดเห็นเป็นประการใดคะมาเลยคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ